بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามนักเรียนออนไลน์นะคะสลามนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ของมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนค่ะวันนี้พบกับครูในวิชา ฮะดีษเช่นเคยค่ะฮะดีษบทนี้พูดถึง ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่นะที่อัลลอฮ์อาจจะมาพร้อมกับบททดสอบที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ อันอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนะอิซอมัลญะซาอิฟะมะอะอิซอมิลบะลาอิวะอันนัลลอฮะอิซาอะฮับบะกอมันอิบตะลาฮุมฟะมันรอฎิยะฟะละฮุรริฎอวะมันซะคิตะฟะละฮุสซะคอตุอัครจฮุ อัตติรมิซีค่ะ ฮะดีษบทนี้นะคะรายงานโดยท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอลาได้บอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่นั้นมาคู่กันหรือมาพร้อมกับบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ วะอันนัลลอฮะและอัลลอฮ์นั้นอิซาอะฮับบะกอมันหากพระองค์ทรงรักกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดอิบตะลาหุมพระองค์จะทรงทดสอบพวกเขา ฟามันรอฎิยะฟะละฮุรริฎอผู้ใดที่พอใจกับบททดสอบที่อัลลอฮ์ส่งมาเขาจะได้รับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์ว่ามันซะคิตอผู้ใดที่โกรธเวลาที่อัลลอฮ์ส่งบททดสอบลงมาฟะละฮุสซะคอตุเขาก็จะได้รับความกริ้วโกรธจากอัลลอฮ์เช่นเดียวกันค่ะ ฮะดีษบทนี้บอกให้เราทราบนะคะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราได้รับบททดสอบจากอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะคะให้รู้ว่าทุกอย่างนั้นมีผลตอบแทนหน้าที่อัลลอฮ์เสมอถ้าบททดสอบนั้นเป็นเรื่องเล็กอัลฮัมดุลิลละห์เราทนได้ก็ขอให้เราผ่านบททดสอบนั้นในสภาพที่เราเป็นผู้ที่ศรัทธาและน้อมรับนะคะอย่าลืมว่าเวลามีบททดสอบมาเนี่ยให้รู้สึกขอบคุณอัลลอฮ์ให้รู้จักอดทนในสิ่งที่อัลลอฮ์ส่งมาให้กับเราแล้วก็ให้มอบหมายทั้งหมดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นค่ะหนทางที่จะทำให้เราปลอดภัยจากบททดสอบที่อัลลอฮ์จะส่งลงมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม ก็มีอยู่3ประการหลักๆนะคะอย่างแรกก็คือให้เราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังค่ะเราจะเดินทางต่างจังหวัดจะเดินทางต่างประเทศจะเก็บเงินจะดูแลรักษาของทำให้อย่างดีดูแลให้อย่างครบถ้วนเมื่อเราออกเดินทางแล้วประการที่2นะคะเราก็จะต้องทำการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้เราได้ทำและดูแลอย่างเต็มที่แล้วหากจะเกิดสิ่งใดขึ้นอัลลอฮ์จะทดสอบก็ให้เราทำการมอบหมายกับอัลลอฮ์ทั้งสิ้นและปิดท้ายค่ะถ้าหากว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้นกับเรานะคะก็ให้เราขอวิงวอนดูอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นผู้ที่ผ่านบททดสอบนั้นไปได้อย่างเป็นผู้ที่มีอีหม่านค่ะ อีกครั้งนะคะหะดีษบทนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเราว่า แท้จริงบททดสอบแท้จริงผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่นั้นมาคู่กับบททดสอบที่ยิ่งใหญ่เช่นกันถ้าอัลลอฮ์รักใครอัลลอฮ์จะทรงทดสอบพวกเขานะคะถ้าวันนี้เราเองไม่ถูกทดสอบใดๆเลยเราอาจจะต้องสำรวจตัวเองว่าเรา อัลลอฮ์ไม่ได้รักเราหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นคนที่ห่างเหินห่างไกลจากการใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์หรือเปล่า ใครก็ตามที่อัลลอฮ์ส่งบททดสอบมาให้เขา เขาพอใจในบททดสอบนั้น อัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮ์ทดสอบฉันสิ่งนี้ ฉันอดทนได้ดี อัลลอฮ์ไม่ทดสอบฉันแรงกว่านี้ ถ้าเราพึงพอใจในบททดสอบนั้น เราจะได้รับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์ค่ะ และเช่นกันหากว่าเราโกรธ ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่โดน ทำไมต้องมีเรื่องไม่ดีแบบนี้เกิดขึ้นกับฉันด้วย แน่นอนสิ่งที่เราจะได้รับก็คือความโกรธกริ้วณที่อัลลอฮ์เช่นเดียวกันค่ะ ดูอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะ ขอให้พวกเราทุกคนเป็นผู้ที่อดทนต่อบททดสอบให้ได้ และขอให้เราเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลอย่างสมเกียรติ จากการที่เราอดทนในบททดสอบที่พระองค์ส่งลงมาให้แก่เรา เพราะเรารู้ว่าผลตอบแทนนะที่อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะนับได้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์